สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านญาณิศาผ้าไทยนะคะเช่นเคยค่ะเจอกันกับมิ้นนะคะก็มีสินค้าสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะคะนี่เลยค่ะพี่ๆก็จะเห็นว่าที่มิ้นใส่นะคะพี่ๆขามิ้นเคยแบบเกริ่นๆไว้ตอนที่ไลฟ์สดรอบที่แล้วเนาะว่าจะมีงานเสื้อรุ่นนี้เข้ามาเพิ่มเติมนะคะบอกเลยว่ารอบนี้มามีลายให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะพี่ๆถ้าไหนสนใจอยากจะรับนะคะสามารถติดต่อได้เลยที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง นะคะหรือว่าท่านไหนที่สะดวก add ไลน์ใช้เบอร์นี้ add ไลน์ค่ะหรือ ไอ ดี ไลน์นะคะก็สามารถ ดูด้านบนนะคะแล้วก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะทักทายกันเข้ามาได้เลยค่ะติดต่อได้เลยตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นของวันจันทร์ถึงวันเสาร์หลัง ห้าโมงเย็นอาจจะไม่มีใครรับสายหรือว่าตอบไลน์นะคะเพราะว่าร้านปิดแล้วแล้วก็ร้านจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะฝากด้วยถ้าติดต่อมาวันอาทิตย์นะคะโทรมาจะไม่มีใครรับแต่ว่าใครที่ส่งไลน์มาเดี๋ยววันจันทร์จะมาทยอยตอบนะคะพี่ๆขาโอเคเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าคอมเมนต์แนะนำมินได้เลยนะคะพี่ๆขายิ่งมีการกดไลค์ยิ่งมีการกดแชร์แล้วก็ติดตามอยู่แล้วด้วยและยิ่งคอมเมนต์เข้าไปเพิ่มเติมนะคะระบบเหมือนเขาจะจดจำว่าพี่ๆสนใจคลิปของมินเวลามินลงคลิปใหม่จะได้มีการแจ้งเตือนไปเลยนะคะพี่ๆค่ะจะได้เห็นคลิปก่อนใครว่าวันนี้มินลงสินค้าอะไรนะคะแล้วก็ลงคลิปทุกวันค่ะจันทร์พุธศุกร์เป็นช่วงสี่โมงเย็นอังคารพฤหัสเสาร์จะลงช่วงเจ็ดโมงเช้านะคะฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้เตรียมมาก็จะเป็นงานเสื้อรุ่นนี้เลยค่ะพี่ๆจะมีเนื้อผ้าหลากหลายเนื้อผ้าเลยมินก็จะแจ้งให้เนาะว่าแต่ละตัวเนี่ยเนื้อผ้าเป็นแบบไหนนะคะแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะพี่ๆค่ะอย่างที่แจ้งเนาะเนื้อผ้าเขาจะมีหลากหลายเนื้อผ้าแต่ว่าที่ร้านจะเน้นเป็นงานผ้าฝ้ายนะคะในเรื่องของไซส์นะคะพี่ๆขอแจ้งสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่นะคะรุ่นนี้เนี่ยให้ลูกค้าเผื่อไซส์ด้วยนะคะเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นงานเสื้อสวมหัวลูกค้าต้องเผื่อไซส์จากอกจริงไปเลยลูกค้าจะทราบอกจริงตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะก็บวกไปเลยประมาณสองนิ้วสี่นิ้วหรือว่าหกนิ้วก็ได้แล้วแต่ชอบถ้าลูกค้าแบบชอบกลางๆก็เผื่อไปสี่นิ้วชอบแบบพี่ไม่ชอบหลวมเยอะมากพี่ชอบเผื่อแค่สองก็เผื่อสองได้เลยหรือใครที่ชอบใส่สบายๆเลยอยากจะเผื่อสักหกนิ้วก็ได้นะคะพี่ๆขาจะเผื่อได้ตามนี้เลยสองนิ้วสี่นิ้วหรือหกนิ้วแต่ตัวที่มิ้นใส่มิ้นจะเผื่อจากอกจริงไปอยู่ที่สี่นิ้วนะคะอกจริงสามสิบแปดมิ้นใส่สี่สิบสองนะคะพี่ๆโอเคเดี๋ยวจะเริ่มเลยนะคะพี่ๆขามาที่ตัวแรกตัวนี้พี่ๆสวยมาก ตัวนี้นะคะจะใช้ผ้าตัวที่เป็นแบบว่างานผ้าฝ้ายมัดหมี่สลับขิดหรือว่า สาม เค รู้สึกว่า สาม เค จะได้มาแค่สองตัวเท่านั้นนะคะพี่ๆสวยมากอะดูลายลายทอ อ่า นี่เลย ลายทอนะคะ พี่ๆงานทอมืองานขิดลายเล็กนะคะ แล้วก็สลับกับมัดหมี่ มัดหมี่เนี่ยจะออกเป็นโทนสีชมพูกะปิ ส่วนงานขิดเนี่ยจะเป็นออกโทนสีครีมทองนะคะ ตัวนี้อกเสื้อจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ ความยาวเสื้อ ยี่สิบสอง นิ้ว ตัวนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าได้ราคาดีนะ ถือว่าได้ราคาดีมาก เพราะหนึ่งเลย งานตั้งแต่กระบวนการทอเนี่ยคือทอมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทอมือทอลายนะคะ แล้วก็งานถักโครเชต์ด้วยนะคะ ตัวนี้คือเป็นการสร้างรายได้ให้กลุ่มกลุ่มแม่บ้านนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มคุณยายที่เขารับถักทอนะคะ พี่ๆค่ะก็เลยอ่ะให้เขาถักมาให้ด้วยแบบนี้เลยค่ะพี่ๆนะคะ กระบวนการตัดเย็บก็เป็นงานฝีมือนะคะ ตัวนี้คือฝีมือทั้งผืนเลย แต่รุ่นนี้แจ้งก่อนว่าไม่ได้อาซับผ้ากาวนะคะ เพราะว่าต้องการความผิวของผ้า เสื้อรุ่นนี้บางบางท่านจะเรียกทรงปีกนก บางท่านจะเรียกทรงปีกค้างคาว หรือปีกผีเสื้อนะคะ พี่ๆค่ะใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณที่มิ้นใส่บอกเลยว่าใส่สบายมากนะคะ เวลากางแขนนี้เลยใส่สบายมากนะคะ ถ้าไหนสนใจรับตัวนี้เลยที่เป็น สาม เค ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รหัส เจ เอ สี่แปด ได้แค่ท่านเดียว ใครที่แบบติดต่อมาก่อนก็จะทันนะคะ พี่ๆ เจ เอ สี่แปด นะคะ พี่ๆค่ะ ใครที่กลัวจดรหัสตัวภาษาอังกฤษแล้วกลัวแบบว่าพอโทรมาแล้วลืมรหัสนะคะ พี่ๆ เจ เอ ภาษาไทยก็คือสระเอจอจานสระเอออ่างสระเอจอจานสระเอออ่าง เจ เอ นะคะ ตัวนี้ เจ เอ สี่แปด นะคะ อกเสื้อ สี่สิบสี่ ยาว ยี่สิบสอง อกเสื้อ สี่สิบสี่ ยาว ยี่สิบสอง ห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ สีถัดไป อุ้ยสีนี้ก็สวย สีนี้ก็สวยค่ะพี่ๆ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสั้นเนาะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสั้นแบบน่ารักน่ารักนะคะพี่ๆขา เพราะว่าจริงๆถามว่าสั้นมากไหมก็ดูที่มิ้นได้นะ เพราะว่าที่มิ้นใส่เนี่ยความยาวจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า นิ้วนะคะ ที่มิ้นใส่ความยาวจะอยู่ที่ สิบแปด สิบเก้า นิ้วก็ยังแบบว่าปิดแบบนี้เลย แล้วก็น่ารักน่ารักใส่กับงานกางเกงที่จะโชว์ขอบเอว ใส่กับงานกระโปรงที่จะโชว์ขอบเอวก็ได้ค่ะ พี่ๆขาแบบที่มิ้นใส่เลย ก็ไม่ได้ดูสั้นจนเกินไปนะคะ ที่มิ้นใส่ก็ความยาวอยู่ที่ สิบแปด ประมาณ สิบแปด สิบเก้า นิ้วนะคะ ตัวนี้ความยาวได้ สิบแปด นิ้วค่ะความยาวเสื้อได้ สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นงานมัดหมี่สลับขิดออกโทนสีม่วงมังคุด ตัวมัดหมี่จะออกเป็นโทนม่วงมังคุดนะคะ ตัวงานขิดจะออกเป็นโทนสีเทา แล้วขิดทอลายละเอียดมาก ให้ดูเนื้อผ้าเลย ทอละเอียดทอเนื้อแน่น ตัวนี้อกเสื้อ สี่สิบสี่ ตัวนี้อกเสื้อ สี่สิบสี่ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท โอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ นะคะ เจ เอ สี่เจ็ด ค่ะ ตัวนี้ เจ เอ สี่เจ็ด จดรหัสมาให้ถูกต้อง เพราะว่าแต่ละตัวมีรหัสให้ขอแจ้งรหัสเต็มๆเลย เจ เอ สี่เจ็ด จะได้ตัวนี้ไปเลยค่ะ พี่ๆ ได้ท่านเดียวนะ เจ เอ สี่เจ็ด นะคะ รหัสสำคัญมากอย่างที่แจ้งเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ต่อไปตัวนี้ เจ เอ สี่หก วิตัวนี้ถักน่ารักมากพี่ๆขาตัวนี้จะถักเยอะหน่อยตรงชายนะคะนี่ค่ะ น่ารักมากใครชอบตัวนี้นะถักเยอะขึ้นมาหน่อยนึงนะคะพี่ๆแล้วเป็นงาน handmade ถักโครเชต์ทุกตัว ถักเองกับมือทุกตัวเลยค่ะพี่ๆขาแบบนี้งานถักโครเชต์นะคะ นี่เลยพี่ๆสวยมากงาน handmade แบบทั้งตัวแต่ว่าตัวนี้ขอสาวไซส์เล็กอกเสื้อสามสิบแปดขอสาวไซส์เล็กอกเสื้อสามสิบแปดความยาวเสื้อตัวนี้ได้สิบเจ็ดนิ้วความยาวเสื้อได้สิบเจ็ดนิ้วตัวนี้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทถักเยอะด้วยนะชายเสื้อแบบนี้เลย น่ารักมากพี่ๆเราเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่สี่ตะกอทอมือค่ะเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่สี่ตะกอทอมือยาวสิบเจ็ดนิ้วอกเสื้อสามสิบแปด ห้าร้อยห้าสิบ เจ เอ สี่หก เจ เอ สี่หก ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะอกเสื้อสามสิบแปดนะเผื่อไซส์ด้วยนะลูกค้าเผื่อไซส์ด้วยนะคะสีนี้สวยมากสีน้ำตาลพี่ๆขาเป็นสีตะกอทอมืออกเสื้อสี่สองตัวนี้อกเสื้อสี่สองยาวสิบเก้าอกเสื้อสี่สองยาวสิบเก้าค่ะสิบเก้านิ้วนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทลายมัดหมี่ค่ะให้ดูก่อนว่าเป็นลายมัดหมี่ประมาณนี้สีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลใส่ขับผิวมากช่วงนี้คือแบบ ฮิตโทนสีน้ำตาลกันเหมือนกันนะนะคะเทรนรู้สึกเทรนเทรนปีนี้น่าจะเป็นน้ำตาลหรือเปล่าสวยมากพี่ๆอกเสื้อสี่สิบสองรหัส เจ เอ สี่ห้า เจ เอ สี่ห้า สีน้ำตาลนะใส่ขับผิวพี่ๆค่ะห้าร้อยห้าสิบนะคะ เจ เอ สี่ห้า ห้าร้อยห้าสิบบาทอกเสื้อสี่สอง ตัวนี้คืออย่างละอย่างละตัวอย่างละไซส์เท่านั้นนะไม่ไม่ซ้ำถ้าตัวไหนมีซ้ำเดี๋ยวมินแจ้งถ้าตัวไหนมีซ้ำเดี๋ยวมินแจ้งนะคะตัวนี้ก็เป็นสีตะกอทอมือลายมัดหมี่เหมือนกัน มัดหมี่สีตะกอทอมือสีครามอกสี่สองยาวสิบเก้าราคาห้าร้อยห้าสิบ เจ เอ สี่สี่ เจ เอ สี่สี่ ค่ะพี่พี่ เจ เอ สี่สี่ นี่เลย รหัส เจ เอ สี่สี่ ราคาห้าร้อยห้าสิบค่ะ เจ เอ สี่สี่ ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทอกเสื้อสี่สิบสองยาวสิบเก้านิ้วอกเสื้อสี่สิบสองยาวสิบเก้านิ้วนะคะ ต่อไปตัวนี้จะเป็นสีสีครามเข้มนะคะไม่ใช่ดำนะแจ้งก่อนว่าไม่ใช่ดำค่ะพี่ๆลายมัดหมี่สวยมาก เจ เอ สี่สาม เจ เอ สี่สาม อกเสื้อสี่สิบสองยาวยี่สิบค่ะอกเสื้อสี่สิบสองอ๋อขออภัยค่ะอกเสื้อสี่สิบสี่ยาวยี่สิบค่ะ ตัวนี้อกเสื้อสี่สิบสี่ยาวยี่สิบ เจ เอ สี่สาม เจ เอ สี่สาม อกเสื้อสี่สี่ยาวยี่สิบราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่สี่ตะกอทอมือรุ่นนี้นะจะผ่านกระบวนการหมักนิ่มแล้วก็ฟิกสีให้เราเรียบร้อยนะคะ เจ เอ สี่สาม นะอกเสื้อสี่สี่ราคาห้าร้อยห้าสิบบาท ต่อไปตัวนี้ เจ เอ สี่สอง ค่ะ เจ เอ สี่สอง ตัวนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบตัวนี้ผ้าแบบผิวมากรู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นงานคามแท้ด้วยนะเป็นงานคามแท้ด้วยค่ะสวยมากๆเลยพี่ๆถ้าไหนสนใจอยากจะรับนะคะตัวนี้รหัส เจ เอ สี่สอง เจ เอ สี่สอง ค่ะ เจ เอ สี่สอง นี่เลย รหัส เจ เอ สี่สอง อกเสื้อ สี่สิบสี่ เจ เอ สี่สอง อกเสื้อ สี่สิบสี่ ตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบค่ะตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะรหัส เจ เอ สี่สอง ราคาห้าร้อยห้าสิบนะคะพี่ๆตัวถัดไปตัวนี้ เจ เอ สี่สี่ อ๋อ เจ เอ สี่หนึ่ง ใช่ไหมคะเริ่มเบอร์ เจ เอ สี่หนึ่ง ตัวนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบค่ะอกสี่สิบยาวยี่สิบสามอกสี่สิบยาวยี่สิบสามค่ะนี่เลย รหัส เจ เอ สี่หนึ่ง รหัส เจ เอ สี่หนึ่ง อกสี่สิบยาวยี่สิบสาม ห้าร้อยห้าสิบ เจ เอ สี่หนึ่ง ตัวนี้ลายสวยเหมือนกันนะ นี่เลย ถ้าไหนชื่นชอบผ้าคือผิวทุกตัวผิวนิ่มทิ้งตัวมากๆนะคะพี่ๆขาตัวถัดไปอุ้ยลายนี้ก็สวยนะสีครามค่ะสีครามคือจะเป็นสีสีที่แบบว่าใส่ได้บ่อยมากๆเพราะว่าจับแมทได้ง่ายนะคะจะใส่กับโทนกระโปรงกางเกงโทนสีไหนก็ได้นะคะพี่ๆรหัสค่ะ เจ เอ สี่สี่ศูนย์ ตัวนี้รหัส เจ เอ สี่ศูนย์ นะคะ เจ เอ สี่ศูนย์ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบ เจ เอ สี่ศูนย์ ราคาห้าร้อยห้าสิบบาท นี่เลย เจ เอ สี่ศูนย์ ราคาห้าร้อยห้าสิบอกสี่สิบสี่ ตัวนี้อกสี่สิบสี่ยาวสิบเก้า อกสี่สิบสี่ยาวสิบเก้าค่ะห้าร้อยห้าสิบ นี่เลย เจ เอ สี่ศูนย์ ได้ลายสวยมากๆนะคะ ต่อไปตัวนี้จะเป็นงานยี่สิบห้าตะกอทอมือลายราชวัตรนะคะพี่ๆลายในตัวเนี่ยจะเป็นลายราชวัตรนะคะแล้วก็ ลายมัดหมี่คือเขาจะเรียกว่าลายน้ำไหลสีชมพูหวานๆเลยใครชอบสีโทนหวานๆชมพูเขาจะทอชมพูขาวแล้วก็เทา ชมพูขาวและเทาค่ะพี่ๆนี่เลย เจ เอ สามเก้า ค่ะ เจ เอ สามเก้า ราคาห้าร้อยห้าสิบนะคะมีสามสิบแปดกับสี่สิบสี่มีสามสิบแปดกับสี่สิบสี่ค่ะพี่ๆ เจ เอ สามเก้า มีไซส์สามสิบแปดกับสี่สิบสี่ราคาห้าร้อยห้าสิบค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาท เจ เอ สามเก้า อกสามสิบแปดกับสี่สิบสี่ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้น่ารักมากพี่ๆแล้วก็ถักเยอะด้วยเป็นแบบ colorful เลยนะคะสีน่ารักมากจะเป็นงานยี่สิบห้าตะกอเหมือนกันทอเครือยำค่ะก็จะมีทอชมพูเขียวส้มนะคะจะเป็นส้มกับเหลืองทอสลับกันนะคะแล้วก็มีม่วงนะคะพี่ๆดูเนื้อผ้านะว่าใช้ได้หลายสีในการทอมาก เนี่ยค่ะใช้ได้หลายสีในการทอเลย ท่านไหนชื่นชอบตัวนี้นะแล้วก็ถักโครเชต์แบบนี้เลยค่ะน่ารักมากอกสามแปดพี่ๆไซส์เล็กอกสามแปดนะคะ อกสามแปดยาวสิบแปดนิ้วอกสามแปดยาวสิบแปดนิ้วตัวนี้รหัส เจ เอ สามแปด ตัวนี้ได้ราคาสี่ร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทน่ารักมากนี่เลยอกเสื้อสามแปดสำหรับสาวไซส์เล็กนะสามสี่ถึงสามหกใส่ได้เลย อกจริงสามสี่ถึงสามหกใส่สามแปดได้นะคะไซส์ที่แจ้งคืออกเสื้อนะสีเขียวพี่ๆเขียวนี้สวยมากเป็นเขียวเหมือนสีชาเขียวเป็นเขียวเหมือนสีชาเขียวค่ะแต่ว่าเขียวเนี้ยเขาจะทอมีเขียวแบบสว่างแล้วก็เขียวแบบเข้มๆขึ้นมาเฉดหนึ่งเขียวเข้มขึ้นมาเฉดหนึ่งกับเขียวสว่างนะคะพี่ๆตัวนี้อกเสื้อสี่สิบหกยาวยี่สิบนิ้วราคาสี่ร้อยเก้าสิบค่ะ อกเสื้อสี่สิบหกยาวยี่สิบนิ้วราคาสี่ร้อยเก้าสิบรหัส เจ เอ สามเจ็ด เจ เอ สามเจ็ด สีเขียวค่ะใส่ขับผิวแน่นอนเขียวนี้รับไปเลยค่ะพี่ๆรหัส เจ เอ สามเจ็ด นะคะอกสี่สิบหก ยาวยี่สิบ สี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สีถัดไปตัวนี้เขาจะทอสีแบบว่าฟ้ากับสีเหลืองอ่ะฟ้ากับเหลือง นี่เลยฟ้ากับเหลืองแต่ว่าเหลืองเนี่ยจะเป็นเหลืองแบบเหมือนเหลืองมะนาวพี่ๆส่วนฟ้าเนี่ยจะเป็นออกโทนฟ้ามิ้นท์นะคะโดยรวมก็ออกจะเป็นโทนสีนี้เลยออกโทนแบบเขียวมิ้นท์นิดนึงนะคะอกสี่สิบสองยาวสิบเก้า อกเสื้อสี่สิบสองยาวสิบเก้ารหัส เจ เอ สามหก ค่ะสี่ร้อยเก้าสิบ เจ เอ สามหก ราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทตัวนี้ก็ถักเยอะเหมือนกัน ตัวนี้ก็ถักเยอะเหมือนกันนะ เจ เอ สามเก้า ค่ะ เจ เอ สามเก้า นะคะ อกสี่สิบสองยาวสิบเก้าค่ะอกสี่สิบสองยาวสิบเก้า สีถัดไปอุ้ยสีนี้สวยมาก สีนี้สวยมากสีแดง อกสามแปดยาวยี่สิบสอง สี่ร้อยเก้าสิบอกสามแปดยาวยี่สิบสอง สี่ร้อยเก้าสิบบาทรหัสค่ะ เจ เอ สามห้า นี่เลย เจ เอ สามห้า เจ เอ สามห้า สีแดง สวยนะอกสามแปดยาวยี่สิบสองค่ะสี่ร้อยเก้าสิบ อกสามแปดยาวยี่สิบสองราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาท เจ เอ สามห้า ต่อไปตัวที่มิ้นใส่เลยพี่ๆน่ารักนะนี่ค่ะ เจ เอ สามสี่ เจ เอ สามสี่ ค่ะจะมีสี่สองกับสี่สี่ยาวอยู่ที่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า นิ้วประมาณนี้ค่ะพี่ๆยาวประมาณ สิบแปด สิบเก้า นิ้ว เจ เอ สามสี่ ค่ะสี่ร้อยเก้าสิบ ตัวลายที่มิ้นใส่เลยนี่ค่ะสวยนะเป็นงานยี่สิบห้าตะกอทอมือค่ะเป็นงานยี่สิบห้าตะกอทอมือ เจ เอ สามสี่ จะมีสี่สองกับสี่สี่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ โอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ต่อไป เจ เอ สามสาม ค่ะ สีชมพู ตัวนี้จะเป็นลายขีดในตัว ชมพูนี้เขาจะทอชมพูอ่าชมพูนูดเป็นสีพื้น ส่วนลายเนี่ยที่ทอลายขึ้นมาจะเป็นชมพูหวาน นะคะ ลายมัดหมี่จะเป็นลายขีดสวยมากเลย นะคะ ถ้าไหนสนใจนะคะ ลายในตัวจะเป็นลายขีดนะคะ พี่ๆแม่ค้าแจ้งผิด ลายในตัวจะเป็นลายขีดนะคะ พี่ๆขาสวยมาก เจ เอ สามสาม เจ เอ สามสาม ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จะมีไซส์ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก แล้วก็ สี่สิบแปด ตัวนี้มีเยอะเลย สีชมพู ชมพูสวยนะ เป็นชมพูแบบโดยรวมก็เป็นชมพูนมนะคะ แล้วก็ถักโครเชต์รอบตัวแบบนี้เลย ถ้าไหนสนใจนะ ความยาวจะได้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ เจ เอ สามสาม จะมี สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สีชมพูนะคะ เจ เอ สามสาม เจ เอ สามสาม ค่ะ ต่อไปตัวนี้ ตัวนี้ก็คือพื้นจะเป็นสีขาว ลายชมพูค่ะ นี่เลยลายขีดเหมือนกันนะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ รหัส เจ เอ สามสอง รหัส เจ เอ สามสอง จะมี สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก ค่ะ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก ความยาวจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นิ้ว เจ เอ สามสอง โทนชมพู สี่ร้อยเก้าสิบ มีไซส์ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก รหัส เจ เอ สามสอง ตัวนี้ก็จะเป็นสีพื้นแล้วก็มีลายในตัวผ้าแบบผิวมาก ผ้าคือผิวมากพี่ๆ เด้งๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นงานผ้า ผ้าฝ้าย ยี่สิบห้า ตะกอ แล้วก็ทอลายในตัวจะเป็นลายขีดแบบนี้เลย เจ เอ สามสอง ก็จะมี สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถ้าไหนสนใจนะอยากจะรับนะคะพี่ๆ รีบจดรหัสแล้วก็ติดต่อมาได้เลย ตัวนี้จะเป็นลายแบบในหุ่นออกโทนสีเทา ลายในหุ่นจะเป็นโทนสีเทานะ เจ เอ สามหนึ่ง เจ เอ สามหนึ่ง นะคะพี่ๆ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เจ เอ สามหนึ่ง ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ จะมี สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก ค่ะ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก ค่ะพี่ๆ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีอกเสื้อ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ รหัส เจ เอ สามหนึ่ง ค่ะ เจ เอ สามหนึ่ง ต่อไป เจ เอ สองสาม ค่ะ เจ เอ สองสาม ตัวนี้อกเสื้อ สี่สิบสอง ยาว ยี่สิบสอง สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ ถักสีแดง อกเสื้อ สี่สิบสอง ยาว ยี่สิบสอง ถักสีแดง รหัส เจ เอ สองสาม สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เจ เอ สองสาม ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ ถักสีแดงค่ะ สีสวยนะ เป็นงาน ยี่สิบห้า ตะกอเครือยำ คือใช้ได้หลายสีทอลายแบบนี้เลยทั้งตัวนะคะ อก สี่สิบสอง ยาว ยี่สิบสอง เจ เอ สองสาม ต่อไป เจ เอ สองสอง ก็เหมือนกันนะคะ เป็นสีพื้นแล้วก็ทอลายในตัวแบบนี้เลย พื้นเขาก็จะใช้เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ แล้วก็ทอกับสีฟ้าที่เป็นเฉดเข้มขึ้นมาอีกหน่อยหน่อยนึงนะคะ พี่ๆแล้วก็ทอลาย อกสี่สี่ยาวยี่สิบสอง สี่ร้อยเก้าสิบ เจ เอ สองสอง เจ เอ สองสอง อกเสื้อสี่สี่ยาวยี่สิบสอง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ไม่ได้อาซับผ้ากาวนะคะ ผ้ารุ่นนี้ไม่บางและก็ไม่หนาจนเกินไป ไม่หนาจนเกินไป สามารถใส่ได้นะคะ ไม่บางและไม่หนาจนเกินไปนะรุ่นนี้ เจ เอ สองสอง อ่า เจ เอ สองหนึ่ง ค่ะ ตัวนี้ เจ เอ สองหนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นงานเครือยำเหมือนตัวถักแดงเลย เนื้อผ้าเดียวกันนะคะ แล้วก็ลายเดียวกันด้วย แต่ว่าตัวนี้ถักสีขาว เจ เอ สองหนึ่ง เจ เอ สองหนึ่ง จะมี สี่สอง กับ สี่สี่ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ เจ เอ สองหนึ่ง มี สี่สอง กับ สี่สี่ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ยาว ยี่สิบสอง เจ เอ สองหนึ่ง ยาว ยี่สิบสอง นะคะ มีอก อกเสื้อ สี่สอง กับ สี่สี่ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ สีม่วงมะปางค่ะ เจ เอ หนึ่งหก เจ เอ หนึ่งหก อก สามแปด ยาว ยี่สิบเอ็ด ค่ะ อก สามแปด ยาว ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะพี่ๆ สีม่วง เจ เอ หนึ่งหก อก สามแปด ยาว ยี่สิบเอ็ด นิ้ว นี่เลย สีม่วงค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายอ่าลายราชวัตรในตัวเนาะ แล้วก็เป็นลายมัดหมี่แบบนี้นะคะพี่ๆ สวยนะ อก สี่สิบ ยาว ยี่สิบสี่ เจ เอ สองสอง อก สี่สิบ ยาว ยี่สิบสี่ ค่ะ อก สี่สิบ ยาว ยี่สิบสี่ เจ เอ สอง เจ เอ สอง อก สี่สิบ ยาว ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ เจ เอ หนึ่ง ค่ะ ตัวนี้รหัส เจ เอ หนึ่ง เจ หนึ่ง สีม่วงนะคะ ก็จะเป็นม่วงอ่อนกับม่วงเข้มขึ้นมาอีกเฉดหนึ่งก็จะเป็นทอลายแบบนี้ลายในตัวนะคะ โดยรวมจะเป็นออกโทนม่วงสีพื้นแบบนี้ รหัสคือ เจ เอ หนึ่ง อก สี่สอง ยาว ยี่สิบสาม อก สี่สอง ยาว ยี่สิบสาม ผิวมากนะคะ ถ้าไหนชื่นชอบนะคะ รหัส เจ เอ หนึ่ง นะคะ วันนี้ก็ยกรหัส เจ เอ ให้เนาะ ถ้าไหนสนใจอยากจะรับจดรหัสแล้วก็โทรติดต่อได้เลยนะคะพี่ๆ เบอร์โทรศัพท์ด้านบน ไอ ดี ไลน์ ด้านบนขึ้นให้แล้วนะคะ ติดต่อได้เลยตลอดทั้งวันนะคะ ถ้าโทรมาแล้วมินไม่ได้รับเดี๋ยวรอสัก สองสาม นาทีติดต่อมาใหม่ บางทีอาจจะติดสายลูกค้าอีกท่านหนึ่งอยู่ แต่ถ้ามีเบอร์แจ้งเตือนว่าพี่ๆโทรมามินโทรกลับแน่นอนนะคะ ฝากด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ